นะครูให้แชร์เลยค่ะจะอยู่กับคนดูอยู่กับคนในจินตนาการอยู่กับเพื่อนได้หมด
มันเป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัดและเป็นความรักที่ไม่
อันนี้
จบค่ะ
เคย
ส่วนท่อนสุดท้ายนะคะ
ฉีดเลย เฮ้ยไม่ใช่ถึงแค่ตรงนี้เจ๊
ใช่ถึงแค่นี้ถึงแค่นี้ แล้วส่วนท่อนสุดท้ายเนี้ย
โอ้ยเจ๊ทำชีน้ำเลอะหมดเลยเนี่ย
ส่งออกนะจักรจันทร์เป็นอันนี้ส่งไปที่คนในจินตนาการ นะคะ
เพื่อน เพื่อนด้วย
โอเคไปโอเคนะครับ โอเค ในครับหยุดไปก่อนนะลูกโอเคนะครับเนี่ยครูจะให้เป็นแก๊งสามหนุ่มจะทำสองอย่างค่ะคือ
ขอบคุณค่ะ
แข่งกันจีบ นะคะเป็นแข่งกันจีบแข่งกัน อ้อนผู้หญิง นะคะใครอ้อนได้น่ารักกว่าคนนั้นชนะ นะคะ
โอ้ bye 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 bye
ทุกคนต้องอยู่บนท่าของเราอย่าไปพยายามเป็นคนอื่นใครสมมุติของเมย์อะ เมย์เป็นแบบอาจจะไม่ได้เป็นคนขี้อ้อนแต่เมย์ก็จะมีท่าที่แบบมีตามีอะไรที่แบบโอเคนะ
โอ้ยเมนี
มีฟันอ่ะนี่มีฟัน กระโดดกัดคนดูไงจะบ้า
ความเป็นผู้ชายหน้าซื่ออ่ะคือแบบใส่ซื่อโหงอ่ะ
อ้าวนะคะฉะนั้นทุกคนจะเป็นลักษณะนี้ทีนี้ในดีไซน์เพลงเดี๋ยวคุณครูเขาจะช่วยคิดมาให้ว่าจะเป็นทางไหนว่าระหว่างมีแดนเซอร์มาอยู่บนเวทีแล้วเราก็ไปจีบแบบแดนเซอร์ แต่ว่าคงก็ไม่ใช่จีบทั้งเพลงหมายถึงกับแดนเซอร์เราก็ต้องเอาความรู้สึกนี้ส่งไปที่คนดูคือแข่งกันอ้อนคนดูด้วยเช่นกันนะคะต่อค่ะ ดีกรีค่ะฟังดีกรีดีๆนะ ตอนแรกเป็นแค่แบบเราคิดถึงมีความแบบทำเป็นงอนเล็กๆเรียกร้องความสนใจ
ลองด้วยเหรอ แล้วยืนไหม นั่นแหละ
นะทุกจังหวะนี่คือแบบสนุกจังปุ๊บ
อยากจะเชิญสนใจโอ้ยฉันน่าจะตายแต่เธอมันเลี้ยวแล
เนี่ยเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งคล้ายๆกับลองสิจ๊ะ ที่ เล่นกับคำ นะลองดูดีนะแบบโอ๊ยแบบโอ๊ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ซึ้งใจโอ๊ยฉันหนาวจะตายนะมาอย่าไปร้องแบบโอ๊ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ซึ้งใจโอ๊ยฉันหนาวจะตายไปร้องคาราโอเกะไปอย่างเงี้ย เข้าใจไหม ฉะนั้นนะ ถ้าเกิดจะร้องอย่างเงี้ยคือ มันต้องโอ๊ยฉันหนาวจะตายค่ะเธอมันเลี้ยวแลมันจะมีความอ้อนไหนไหนว่านะแต่ทำไมไม่เธอแค่เอ๊ะรู้ว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกันมันจะมีความแบบในแต่ละคำมันจะมี อ้าวเอมเฮ้ยกูชอบผู้ชายเฮ้ย <laughs> คราวนี้นะคะ อันในแต่ละอันเนี้ยอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมาอยากจ้องตาเธอเหลือเกินเนี่ยมันจะมีเราเล่นอะไรก็ได้แบบ นึกออกไหมคะอะไรก็ได้อยากให้เจอคุยเพื่อเชิญมาจะดีไหมโอเคนะคะแล้วสักแป๊บนึงโอ๊ยคิดถึงจังเลยเนี่ยทุกครั้งโอ๊ยทุกครั้งอะไรเงี้ยมันต้องโอ๊ยจริงๆอ่ะโอ๊ยคิดถึงจังเลยมันไม่ใช่แบบโอ๊ยคิดถึงจังเลยอย่างงี้ไม่เอานะคะ
คนขี้เหงาอะไรเงี้ย
คนขี้เหงา
คนขี้เหงา
คนขี้เหงาเขาอยากเจอคือมันแบบโอ๊ยพอคุณเอ้ยอย่างเงี้ยอีเมเสร็จแน่ <laughs> ในแบบของเราแหมเมแกอยู่กับแฟนแกไม่มี moment sweet เลยหรือไง
เนี่ยด่าด้วย
อัน เอาแบบจากใจของเราที่เราอยากทำว่าเวลาที่เราอยู่กับแฟนจริงสมมุติเราจะฟอร์มเยอะหรืออะไรแต่ในใจของเราทุกคนน่ะมันมีภาวะที่แบบอยากฮินุคินิคิโนะฮิเนอะไรเงี้ยเอาอันนั้นออกมานะคะทีนี้เรามาดูของโอเคนะคะเอ้โอเคนะครับนะ ในบล็อกแรกเนี่ย3อันแรกเนี่ยนะคะ มันก็คือ การไล่ดีกรี ของการเชิญชวนจากมาสนุกกันเถอะจนอีกอันนึงคือแบบท่อนเนี้ยค่ะของปูนกับรวมเนี่ยที่แบบโอ๊ยสนิทสนิทหันคิดจะซึ้งกันโอ๊ยคิดอยู่วันมาเธอมาหายไปรู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกันตรงนี้มันต้อง เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งพูด จังหวะที่เราทำก็คือมันมีภาวะแบบนะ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  คืออันแรกคือแบบมานะแต่อันนี้คือนะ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  มันต้องอ้อนสุดๆนะคะแล้วก็ แล้วตรงนี้ดนตรีมันเปลี่ยนใช่ไหมคะ อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมาตรงนี้มันเปลี่ยนถูกป่ะดนตรีมันเปลี่ยนมันจะช้าลงฉะนั้นมันจะมีความอะไรขึ้น หวานก็ได้ เซ็กซี่ ไม่ต้องถอดเสื้อ
อย่า ขอร้องไหว้แหละอย่า
<laughs> อยากให้ไปทำให้มันมีพุงก่อนแล้วค่อยถอดอะลูก <laughs> อ่ะทีนี้นะไอ้ท่อนนี้อยู่ไอ้ตรงนี้มันจะไม่ได้เหมือนท่อนอื่นท่อนอื่นมันจะเป็นอยู่ก็เลยอยากมันก็เลิงละแต่นี่มันจะเป็นดนตรีเปลี่ยนปุ๊บอยู่ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา
ตบตบตบ
จุดนี้มันจะเป็นภาวะความเจ้าชู้ นะคะทำให้ผู้หญิงแบบใจละลายให้ได้
ไม่น่ายาก
ท่อนนี้ต้องทำให้เขาใจละลายให้ได้นะคะเห็นไหมคะครูจะตีอย่างนี้ค่ะว่าแต่ละท่อนท่อนนี้ทำอะไรท่อนนี้ทำอะไรท่อนแรกของครู ครูจะทำให้เขาแบบยิ้มยิ้มแบบ ไม่รู้ไปเปล่า นั่นคือสิ่งที่ครูอยากเห็นแต่ท่อนที่สองคือสิ่งที่ครูอยากเห็นคือ เฮ้ย he's so hot อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะคือให้ดูแบบว่าผู้ชายคนนี้แบบเท่จังเลยเซ็กซี่จังเลยนะคะ แล้วพอมันเหมือนเราแกล้งอ่ะฟังก่อนเฮ้ยเหมือนเราแกล้งอะค่ะ พอเราแบบ หนูลองดูนะว่าเพลงมันจะมี dynamic แปลว่ามีการขึ้นลงของมันอ่ะไป เลยไปหน่อย
ไม่น่า
โอเค อันนี้คือท่อนนี้นะโอ้ยคิดถึง โอ้ยสักนิดสักนิดใช่ไหม
สักนิดสักนิด
อันนี้นะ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  นะนะนะ นะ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  อ๋อตรงนี้ ดนตรีไม่เปลี่ยนว่าอันนี้ยังเหมือนเดิมอยู่อ่ะ
นี่ไป มันจะเป็นอันหลังที่ปอน
ใช่ใช่ใช่ อ๋ออย่างนี้ตอนนี้เจ้าชู้เป็นแบบว่า เหมือนเจ้าชู้แบบคาสโนวา นึกออกไหม โอเคตรงเนี้ย ทั้งกลุ่มมาสนุกกันคือเราเองก็ต้องสนุกกันด้วย เหมือนแบบไปให้พวกเราชาวแก๊งจีบหญิง นึกออกไหมคะ นะ ปึ๊บ
โอ้ย
เยอะมากเลย มาแล้วมาแล้วไป
ปึ๊บ
ทุกคนอย่าเพิ่งคุยกันดิ
เนี่ยตรงเนี้ยที่ต้องเซ็กซี่ขึ้นมา มีความเท่ความแบบแมนเอาเสน่ห์สยบ ตาแบบต้องมาแล้วปึ๊บขึ้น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  ไป โป๊ะ ตรงนี้ต้องแบบ ปุ้งอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นนะคะ มันจะเป็น dynamic ของเพลง ที่มีทั้งแบบนะ มาเหอะมาหน้ารู้ว่าอยากมานึกออกไหมคะมันจะต้องมีความหลากหลายไม่ใช่แบบนะนะอย่างเดียวก็ติงตองเกินไปนึกออกไหมคะมันต้องมีทั้งแบบนะนะมานะมาละมาว่านึกออกไหมคะมันก็ต้องมี มันจะต้องมีแบบหลากหลายใช่ไหมคะหรือพอไปถึงจุดหนึ่งที่แบบสนุกก็แบบมาสนุกกันแล้วเราก็ต้องสนุกของเราจริงๆสำคัญที่สุดเราต้องสนุกกันเองด้วยแต่อย่าอยู่กันแค่ตัวเองมันไม่งั้นมันจะดูแบบเฮ้ยกลุ่มคนนี้อะไรวะสนุกกันเองมันไม่เล่นกันในห้องน้ำนะสามคน นึกออกไหมคะ ก็ต้องส่งแบ่งปันไปให้คนดูคนดูคือใครคนดูก็คือสาวน้อยคนนั้นที่เราต้องการนะคะ โอเคซูเปอร์แมน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ วอลแมน
สภาวะอารมณ์ของเราเลือกว่าเป็นอะไรกันอยู่คะ
อึดอัดครับ
อึดอัด
กดดันครับ
กดดัน
เข้าใจครับ
และเหนื่อย
มันนั่ง
และเหนื่อยนะคะฉะนั้นในท่อนแรก ขอเลยนะคะพยายามทำให้เป็นนิสัย ในท่อนแรกของการร้องเพลงของทุกคนคือการจูนอารมณ์ให้ได้ก่อน นะคะ I can't stand ไอเนี่ยคือตอนเนี้ยแทนที่เราจะแบบส่งไปที่คนดูให้อยู่กับคนในจินตนาการทุกการจูนอารมณ์คือการ